สวัสดีครับ ขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามาชม คลิปของผม และท่านที่ ติดตามผมนะครับ คลิปนี้ก็ผมเอาต้น ยางอินเดียนะครับ Rubber Tree นะครับ ถ่ายมาฝากทุกท่าน ต้นยางอินเดียที่ช่วงนี้นิยมปลูกกันนะครับ ต้นยางอินเดียครับเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ คือใครที่อยู่ในคอนโดนะครับ นิยมปลูกกันนะครับ ช่วงนี้เนื่องจากว่าเขาดูดสารพิษได้นะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ ยางอินเดียนะครับ ต้นไม้ที่สูงนะครับ ชอบแสงแดดเยอะมากนะครับ คือชอบแสงแดดโดยตรงนะครับ เป็นต้นไม้ที่สูงลักษณะคล้ายกับต้นโพนะครับ ลำต้นของมันมีรากออกมาแบบนี้นะครับ ห้อยระยะสวยมากนะครับ ลักษณะคล้ายต้นโพมากเลยนะครับยางอินเดียนี่นะครับ ปลูกง่ายครับ แค่เราตัดกิ่งไปชำนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับยางอินเดียนะครับ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดนะครับ ใครที่เอาไปปลูกในคอนโดนะครับ ก็ ต้องวางไว้ที่ที่มีแสงแดดนะครับ อ่าไม่อย่างนั้นเขาจะไม่เจริญเติบเติบโตนะครับ เท่าที่ควรนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นใบธรรมดานะครับ คือไม่ได้เป็นใบแดงชมพูหรือใบด่างนะครับ สีของมันธรรมดาครับ แต่ใบมันใหญ่มากครับ ดูสิครับ นะครับ สวยตรงที่ใบนะครับ เป็นไม้ใบนะครับ ไม่มีดอกนะครับ ยางอินเดียใบของมันหนามากเลยนะครับ แล้วก็มันวาวมากเลยนะครับ ดูสิครับ คือเหมือนพลาสติกเลยนะครับ คือไม่ได้บางนะครับ ใบของมันนะครับ ใครที่ปลูกต้นใบด่างนะครับ ถ้ามันโตขึ้นมาแบบนี้น่าจะสวยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีสีเขียวสีขาวปนแบบนี้นะครับ น่าจะสวยมากนะครับ นี่ผมถ่ายจากไกลๆให้ดูนะครับ ต้นมันสูงประมาณไหนนะครับ เป็นไม้ร่มเงาได้ดีนะครับ ใบมันก็แบบหนาแน่นมากนะครับ ดูเลยครับ คือถ้าเกิดว่าเราหักใบของมันแล้วมันจะมียางนะครับ ตรงนี้เราต้องระวังนะครับ ใบมันก็หักยากนะครับ อ่านี่คือยางออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สมชื่อครับ ยางอินเดียนะครับ มียางนะครับนี่นะครับ ยางมันสีขาวนะครับ นี่ครับ ใบที่ผมหักไปเมื่อกี้นะครับนี่มียางออกมาแล้วเห็นไหมครับ ยางนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไปโดนผิวเนี่ยมันจะอาจจะขาดได้นะครับ แสบๆอาจจะขาดได้นะครับ ต้นนี้อ่า ใหญ่มากนะครับ ใครที่ชอบปลูกยางอินเดียแล้วอ่า จะได้เห็นเวลาเขาโตขึ้นมาเป็นแบบไหนนะครับ ช่วงนี้เขานิยมปลูกกันมากนะครับ ต้นยางอินเดียนี่นะครับ ก็เลยถ่ายมาฝากทุกท่านนะครับ ได้รับชมกัน ต้นยางอินเดียเมื่อมันโตแล้วลักษณะเป็นยังไงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า ผมถ่ายต้นไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ มาฝากทุกท่านอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ